ล้วงง่ายตายไวนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนเล่น Dirak ต้องพยายามมือไวๆนะฮะสติต้องดี skill ต้องพร้อม
A few moments later.
สวัสดีครับก็วันนี้มีเพจซื้อขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะครับโดยแอดมินต้น TP7 นะครับผมหมดปัญหาการโดนโกงแน่นอนนะครับไม่โกงไม่เกรียนรับประกัน 100% นะฮะการันตีคุณภาพจากผู้ใช้บริการเพจแท้ต้อง 70,000 ผู้ติดตามเท่านั้นนะครับกดถูกใจและกดติดตามเพจด้วยนะครับ สวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เป็ดหูหมี Channel นะครับก็อยู่เกม ROV ในซีซั่นที่ 15 นะครับผมวันนี้ solo rank เหมือนเดิมนะฮะ ก็หยิบ Dirak มาเล่นละกันนะครับผมเกมนี้นะฮะ ฮีโร่ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันในเกมเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง เซต rune แล้วก็เซตพลังแฝงไอเทมเนี่ยผมออกเหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวผมแปะให้ตอนตัดต่อนะฮะคิดว่าไอเทมเนี่ย คงได้ออกเหมือนเดิมนะฮะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก ที่แน่ๆเลยก็อย่าลืมตัวโซสกอร์นะฮะ ตัว Dirak อดีตเคยโหดนะครับผมเคยถึกต้องบอกอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าเรื่องของ CC ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะครบเลย เคลียร์ creep เสร็จลงล่างเลยฮะเวล2กันเลยเนี่ยเหมือนมีประเด็นครับผมข้างล่างอ้าวโหยอนวิ่งลงไปล่างว่ะ ได้ไหมเนี่ย น่าจะได้ครับ เรียบร้อยฮะ first blood แรกไถครับผม skill หนึ่งแรงมาก เหมือนเดิมครับผมตัวเนี้ย CC ยังป่วนเหมือนเดิม แต่เรื่องความถึกก็จะไม่ถึกเหมือนเมื่อก่อนละตัวล้วงก็จะล้วงง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาเลือดหมดเนี่ยก็ตายเลย แต่ถ้าเป็น patch ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือตัวของ Dirak เองจะถึกนะฮะจะเปลี่ยน damage ที่ได้รับเนี่ยทดแทนกับ mana นะฮะ mana ก็จะหายไปแทน damage นะครับไม่ตายเลย ถึกมาก เป็นตัวที่ล้วงยากนะฮะดีกรีตัวเนี้ย เคลียร์ mid lane ได้แป๊บเดียวข้างล่างมีไฟแล้วนะครับผมต้องลงมาเติมนะฮะ โอเคสวยงามมาก ไม่น่ารอดครับผม เขามาเติมกันไวมากนะฮะคือเขาไม่ได้มาเติมเขาคือ fight กันบ่อยมาก <laughs> โอเค เคลียร์ creep ไปก่อนครับ ในพุ่มมีตัวครับผมแบบ เดี๋ยวรอเคลียร์ creep พร้อมเพื่อนไม่รู้เพื่อนมาทันปะเนี่ย โอเค คาเฟ่ไม่ได้ตังค์นะรอบนี้ กลับเลนเตงครับผมเฮ้ย จะรอดปะเนี่ย น่าจะได้ครับผมไม่น่ารอดนะลิกเตอร์ โอเค last shot สวยๆก็เหมือนเดิมครับผมเล่น mage mid lane อย่าพยายามเป็น mage ขาตายอย่าแช่เลนครับผม solo rank ก็พยายามช่วยเพื่อนด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ call กันเราก็พยายาม เดินเกมช่วยเพื่อนบ้างนะครับ ถึงแม้ว่า creep บางทีเราจะเคลียร์ไม่ทันนะ creep mid lane อ่ะอาจจะโดนป่ามา tag ก็ไม่เป็นไรนะครับผมถ้าเป็นป่าหรือ offlane นะครับแต่ก็ต้องมาลุ้นอีกแหละว่า offlane กับป่าเราเนี่ยโหดขนาดไหนนะฮะฟาร์มไปแจกเขาหรือเปล่า <laughs> ต้องดูอีกทีนะครับ โอ้ยได้ไหมเนี่ยน่าจะได้ไหม
An enemy has been defeated.
โอเคน่าจะได้ครับสวย
Ultimate!
โอ้โหไม่โดน สกอร์ในเกม 6-3 ครับ เวลาในเกม3นาทีครับผม late game ไม่รู้สู้ได้หรือเปล่ามั้ง ถ้าทีมไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะได้แหละ ผมกลัวยอน damage ท้ายเกมนะ ถ้าล้วงไม่ได้จบเลยนะครับผม late game เนี่ย
An ally has been defeated.
ข้างล่างครับผม ทันปะเนี่ย
Magic creates as much as it destroys.
โหยอนโอ้โห3ตัว ไม่น่าได้ครับ
Your tower has been destroyed.
Get out of my way! In the name of magic!
โอเคเคลียร์ไปก่อนฮะจังหวะนี้เนี่ยป้อมแตกแล้วเนี่ยคาเฟนี่น่าจะสลับกับตัวสกัดเลยนะ ไม่งั้นเนี่ยยืนลำบาก เหมือนมีใครดักเราปะเนี่ย โอ้โหลิงเข้าครับ น่ากลัวจริงว่ะ โอ้โหแตกว่ะเพื่อนโอ้โหว่าวอีกเรา
An ally has been defeated.
ยิงอติว่าว
An enemy has been defeated.
ตะกี้กบตายว่ะกบรับ damage นานมาก <laughs> อย่างโหด โอ้ไม่ได้มอทอสครับโอ้ skill เราว่าวอีก ลิงหาย
Your team has destroyed a tower.
คาเฟ่ระวังเพื่อนคาเฟ่อย่าแหลม
Magic creates
มาแล้วอาริเตอร์มาฮะเปิด ulti ยัดขนาดนี้น่าจะมาเยอะหรือเปล่า
An ally has been defeated.
โดนไม่ยอนเนี่ย โดนไหมน่าจะโดนฮะ ลิกเตอร์เข้าหลังเข้า
An enemy has been defeated.
ลิงหายครับผมระวังโอ้โหน่ากลัวจริงว่ะลิงอ๋อลิงอยู่บนครับ ไม่น่ารอดนะครับคาเฟ่ คือตอนนี้เนี่ยทีมเนี่ยต่าง
An ally has been defeated.
คนต่างเล่นเลยนะ คือเล่นแบบสเปะสปะกันมากครับผม สกัด อย่าตายนะเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
โอเคโหนึกว่าอยู่แถวนี้ เห็นแวบๆ
An ally has been defeated.
This is not your place!
ยอนนี้มันสายไถป้อมจริงอะสวย น่าจะได้หมดอะ หรือเปล่า ยอนโหยอนไม่แตกสวย เหลือลิกเตอร์ล่อนะฮะลิงหายไปไหนแล้ววะเนี่ย flicker แล้วก็ skill หนึ่งยัด ตอนนี้การเงินภาพรวมก็นำอยู่พันกว่าๆนะครับ ก็ยังไม่ถือว่าห่างเยอะเงินแค่นี้เองนะครับ รอดมาเนี่ยเรา โอ้ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ผมเอาแล้วนะ คือตอนนี้เนี่ยถ้าเลือดหมดก็ตายเลยนะครับผม <laughs> ตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้ไปเดินแก๊งกับเพื่อนแล้วนะครับผม
I will bring victory wherever I
สักพักหนึ่งละ สกัดเขาไม่อยู่เฝ้าเลนเลย
Your tower has been destroyed.
ไม่รู้ใครเลนเนี้ยเนี่ย โอเคครับผมโซสกอร์นะฮะ เป็น item การเพื่อนด่าครับผม ขอ buff แล้วกันนะเพื่อน โอเคครับผมได้ buff ละ
Enemy has been defeated.
โอ้เพื่อน รอด้วยเพื่อน เฮ้ยลิกเตอร์เข้าฮะ
Bloodbath.
เฮ้ยระวังครับผมมอทอสจะเอาเราปะเนี่ยนั่นไงโอ้โหไม่ทันละกด ulti ไม่ทันครับ อดจ่าย damage ให้กับทีมเลย โหลิงมาว่ะ
An enemy has been defeated.
โหจะได้อยู่นะครับเหมือนจะได้เฮ้ยต้องได้นะจังหวะเนี้ย สวย ดีแลก ดีแลกตายง่ายนะฮะโดนล้วงก็จ่อยแล้วฮะแผ่นนี้ แต่ว่าเรื่องของ CC ยังปวดเหมือนเดิมนะครับการันตีได้เลยนะยังปวดยังมี CC เหมือนเดิมนะ มาดิเพื่อน โดน2ตัวเอง เฮ้ย
An enemy has been defeated.
ไอตัวนี้ไม่กล้าเสี่ยงว่ะยอนว่ะต้องให้คนไปล้วง สกอร์ในเกม 18-11 ครับผมตอนนี้เฮ้ยลิง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
19 ละ กว่าจะจูนกันติดนะครับโอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะลากเลือด ลากเลือด ต้องได้ป้อมแล้วจังหวะนี้มาเคาะป้อมหน่อยเพื่อน โอเค โหเราไม่ได้เก็บ skill หนึ่งไว้ใช้ด้วยดิ
An ally has been defeated.
โห ช็อตนี้ผมพลาดนะ บอกเลยไม่ได้ช่วยไม่ได้เก็บ skill ไว้ช่วยเพื่อนนะ skill หนึ่งอะ <laughs> แตกฟรีเลยอะไม่ได้ป้อมด้วยเพื่อนโทษทีครับ โหลิกเตอร์เอาอะ จะรอดไหมนะลิกเตอร์นะ โอเครอด ล้างแค้นลิงครับผม ทีมนั้นเนี่ยลิงเขาเล่นโหดมากนะฮะเขา kill ไปเยอะ โอเค ฮีเคไดแดมครับผมมงกุฎนะฮะเร่ง damage เวทหน่อย สกอร์เกม 20-13 นะฮะการเงินก็ไม่ได้ห่างกันเยอะนะครับผมภาพรวม
An ally has been defeated.
โอ้ น่าจะต้องเสียนะครับ ป้อม mid lane เนี่ย เพราะว่าคาเฟ่ไม่ว่างนะฮะ ตีมังกรอยู่ มอทอสก็ดันจังเลยเนี่ย
Your tower has been destroyed.
ได้ไหมนั่นนะ โอ้โหเลือดกระจึงเดียวเองอะ โอ้โห ว้าว พุ่มมะเนี่ย โอ้โหชัดเจนครับผมมีคนดักพุ่มฮะดีนะที่เราไม่ได้เดินนำ รอดไหมรอดรอดไหมรอด เฮ้ยลิงเข้าครับ
Enemy has been defeated.
แตกแน่เรา เรียบร้อย
You have been defeated. An enemy has been defeated.
เอาคืนได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมอทอสหลุดหนึ่ง เฮ้ยโอ้โหคาเฟ่เอาวะคาเฟ่ยังแหลมอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห 11,000
An ally has been defeated.
ต้องได้แล้วจังหวะนี้3-1สวย ลุยต่อฮะสกอร์ในเกมตอนนี้ 24-16 นะครับเวลาในเกม13นาทีไม่ใช่หรือเปล่า ไม่ได้ใส่แว่นเล่นเกมเนี่ยสายตาสั้น <laughs> 13 นาทีครับผม
I will bring victory wherever I go.
ดันสูงๆไปก่อนเพื่อนใจเย็น3ทางไปเลย เหมือนมีคนแหลมมาตัวหนึ่งอะวิกเตอร์ เนี่ยผมกลัวลิงมากเลย โอ้โหหมอทอเลือดเต็มด้วย ช่วยได้ไหมเนี่ย ผมจะส่งกบกลับบ้านให้ได้ครับผมโอ้โหหมอทอสเอาจังวะ กบรอดครับโอ้โห
An
โชคดีหมอทอสไม่ค่อยมี damage
defeated.
<laughs> โอ้โหลิง แต่คิวเลนไม่น่ารอดนะครับโอ้โหเนี่ยโดนปิดละ
Onslaught.
เอา buff ไปเลยแล้วกันเนี่ย
Double kill.
เฮ้ยโอ้โหแต่ไล่เก็บได้ว่ะ โอ้โหคือไม่นึกว่าไหวนะครับถ้าเราไปรับเนี่ยโอกาสรอดน่าจะมีไหม แต่กลัวตายเองไงไปแล้วเจอลิงดักเนี่ยนะครับไม่คุ้ม
Down.
แต่ว่าก็คุ้มอยู่นะ3ค่าไป ใช้ได้ว่ะ ใช้ได้เลย jungle เรา โหดจัด เอา dark ตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเลยนะครับผมลิงอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ยพุ่มใดพุ่มหนึ่งแหละแถวเนี้ย <laughs> น่ากลัวว่ะ เลือด50 เปอร์ครับโอเคครับผมได้ dark ละ สกอร์ในเกม 27-18 นะครับเวลาในเกม15นาทีแล้ว คือตอนนี้นะครับลิงเนี่ยเคาะคิวเลน2ทีแตกนะฮะถ้าเป็นผมเนี่ยโหน่าจะทีเดียวน่าจะแตก <laughs> ยังโหด
Your team has destroyed a tower.
ไม่รู้ไหวหรือเปล่าน่าจะตีไม่ทันเฮ้ยทันป่ะเนี่ยเขาไปแล้วนะ แต่ผมคงไปไม่ทันนะครับผมเดฟป้อมดีกว่าเนี่ยเคคีป ต้องถอยแล้วมั่งเพื่อน ได้แค่ส่งกำลังใจไปช่วยนะครับ
Been defeated.
สู้ๆเพื่อนสู้ ๆลิงหายอีกแล้ว
It is my duty.
Your tower has been destroyed.
ไหวปะเนี่ย เอ้าโดนลิงเข้าเราอ่ะโอ้โห
An ally has been defeated.
หมดแต่เลื่อนจอนะฮะโหแตกฟรีเลยตัวนี้
Magic holds the truth about this world.
โหลิกเตอร์กล้าเล่นแถวนี้ต้องมีพวก ใช่หรือเปล่าเฮ้ย
An enemy has been defeated.
โอ้โหลิงเข้าอีกแล้วอ่ะ สวยลิงมีเกิดปะเนี่ย โอเคครับผมลิงแตกไปที่เรียบร้อยฮะ หลังๆมาเนี่ยโมทอสเริ่มถึกแล้วนะ
Defeated.
ตอนนี้ก็ภาวนานะฮะคิวเลนอย่าไปเกาผิดตัวแล้วกันนะเกาหลังอะ ต้องไปเกาตัวบางๆก่อนถ้าเกาแท้งเนี่ยโหบอกเลยว่าน่าจะตายเองอะ จะขึ้นบ้านได้ไหมเนี่ย
An ally has been defeated.
ตีป้อมเพื่อนตีป้อม โอ้ไม่ได้อะ โอเคครับผมได้ละต้องถอยแล้วมั้ยเนี่ย ลิกเตอร์เขาจะมาแล้วเนี่ยแป๊บเดียวลิงก็จะเกิดละ15วิ โอเคผมถอยละ
How ignorant I am.
เพื่อนจะไปเอา dark กันครับผมไม่รู้ไหวหรือเปล่านะไม่น่าไหวนะครับผมคาเฟนี่เปิดด้วยนะ น่าจะโดน debuff ไม่ทันนะครับลิงไปละ เรียบร้อยนะ3 2ลิงเข้าคาเฟ่ก็ไม่น่ารอดซับตายก่อนคนแรกครับผมคาเฟ่รอดหรือเปล่าถ้า warp กลับน่าจะรอด
Holds the truth about this world.
คิดว่าน่าจะต้องยอมเสีย dark นะฮะแล้วก็มา def เอาครับผม เอ้ย คาเฟ่ไม่ warp ด้วย จะรอดไหมนั่นน่ะเนียนครับผมเนียนอยู่ในพุ่มโอเค เอา cancel warp ด้วย
I know.
เราไปไม่ได้ครับผมต้องการบ้านนะ เนี่ยโมทอสก็ดันยิกๆเลยเนี่ย
An enemy has been defeated.
โอ้โหเรียบร้อย
An ally has been defeated.
จบกันครับผม
An ally has been defeated.
ประมาทเกินนะฮะ โอ้โหลิงไม่ตายว่ะข้อเดียว ถึกอะไรขนาดนี้นี่ โดนไหมไม่โดนหรอก
Has been destroyed.
เดฟบ้านไปก่อนนะกันบ้าน
We can turn this around. It is my duty to protect you.
โอ้เพื่อนเราไล่ลิกเตอร์ครับผมตอนนี้แต่เขาเพิ่งตีตัวแดกตัวมังกรเสร็จอ่ะเขาน่าจะอยู่แถวนั้นแหละนั่นไงมาละ น่าจะเรียบร้อยครับผมน่าจะเกม <laughs> ซับตายไปแล้ว
An ally has been defeated.
Ally has been defeated.
เนี่ยเพื่อนเราชอบเล่นนอกป้อมนะฮะ
You have defeated an enemy.
ถ้าเล่นในป้อมน่าจะได้อยู่นะฮะรอเคาน์เตอร์เนี่ย ผมก็จะปลอดภัยด้วยนะฮะ มองเห็นลิง งานหยาบ โอ้โหเรียบร้อยเอ้ยเกือบตาย มาเข้ามา อย่าเล่นกันข้างนอกเพื่อน อย่างนี้แหละนี่ พยายามโซนไว้เนี่ยลิงเอ้ยไม่ใช่ลิงยอนน่ะ ยอนโคตรฟรีอ่ะโอเคได้ไหมโอ้ยกด Arctic Off ไม่ทัน โอ้โหโดนสตัน กดไม่ทันเลยครับผม <laughs> สกอร์ในเกมนี้ก็ 39-32 ฮะโอ้โหเล่นไปแล้ว23 นาที22 นาทีนะเล่นนานมากเอ้าไม่ไหวนั่นน่ะ โอ้โห โอ้เรียบร้อย jungle กลัวลิงครับผมเนี่ยรู้สึกว่าเล่น Dirak ในเวอร์ชั่น patch นี้เนี่ยเล่นยากขึ้นนะครับกลัวโดนล้วง ดวงแล้วก็ตาย สงสัยต้องไปเปลี่ยนเซต พลังแฝงแล้วมั้งนะฮะต้องใช้แบบเซตถึกๆหน่อย บอกเลยว่าช็อตนี้ถ้าเพื่อนไล่เนี่ยตายหมดนะฮะ sup กับ carry อ่ะไม่น่ารอด
Has been defeated.
How ignorant I am.
ถอยมายาวๆ
Ally has been defeated.
ถอยช้าก็เรียบร้อยอ่ะเพื่อน
Enemy double kill.
มีตังซื้อเกราะเกิดไหมโอเคมีครับผม โอเคเรามีตายเกิดเราก็จะได้กล้าเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับโอ้โห อันนี้คือความชอบส่วนตัวนะที่เอาเกราะเกิดมาขึ้นช่องแรกนะฮะ เพราะว่า มันถนัดมากกว่าไปอยู่ช่องสุดท้ายเนี่ยเวลา กดจังหวะนัวๆเร็วๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะกดทันเหมือนเดิมหรือเปล่านะ เคลียร์ไป กันบ้านครับผมเวฟนี้แหละสำคัญมากนะฮะน่าจะแตก ไม่รู้แตกก็ป่ะเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยครับ
The more I know, the more I realize.
โอ้โหแม่งไม่โดนสักคนเลย
An ally has been defeated.
โอ้โห ยอน ถ้ามีคนแทงให้คาเฟ่เนี่ยโอ้โหคาเฟ่ก็โหดกันนะฮะ เอาไงวะเนี่ย ยากเหลือเกิน ดำเนินสะดวก
An ally has been defeated.
จบครับ เรียบร้อยฮะ GG Good Game แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเกมนี้เนี่ยผม skill พลาดไปหลายช็อตทำให้เพื่อนตาย นะฮะก็นั่นแหละเราต้องพิจารณาตัวเองด้วยนะครับผมอย่าไปพยายามโทษคนอื่นนะฮะพยายามดูที่ตัวเองก่อน ว่าตัวเองเล่นดีแล้วหรือยังนะครับก็อย่างเช่นเกมนี้เป็นต้นนะครับ ลิงโอ้โห เอายากจริงอะ โอเคครับผมโหสกอร์ 40-40 นะฮะสรุปเลยนะครับผมว่า Dirak patch นี้เนี่ย ล้วงง่ายตายไวนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนเล่น Dirak ต้องพยายามมือไวๆนะฮะสติต้องดี skill ต้องพร้อม นะฮะ flicker เนี่ยโอ้โหต้องแม่นเลยนะครับผมนะถึงจะอยู่รอดในวง fight ได้ไม่งั้นเนี่ยเจอล้วงยับ โอเคนะฮะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะสวัสดีครับ
Love and hate, we've blurred the lines. I'm giving up this fight.